แนวคิดเรื่องความเสื่อมของสรรพสิ่ง อนิจจัง เป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ย่อมดับไป ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร ผมจะยกตัวอย่าง 10 อย่างที่เห็นชัดในชีวิตประจำวันดังนี้ครับ 1. ร่างกายมนุษย์ จากเด็กเล็ก วัยรุ่น ต่อเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยชรา โรยรา และดับไป ไม่มีใครหนีพ้นความแก่ ความเจ็บ ความตาย 2. บ้านเรือน ตอนสร้างใหม่แข็งแรงสวยงาม กาลเวลาผ่านไป เสื่อมโทรมพังทลาย แม้สิ่งที่มั่นคงก็ไม่ถาวร 3. รถยนต์ ใหม่เอี่ยม วิ่งดี ตอนใช้นานไปเครื่องยนต์สึกหรอ จนเสื่อมจนใช้ไม่ได้ การดูแลดีเพียงใดก็ไม่เที่ยง 4. โทรศัพท์มือถือ ออกใหม่ทันสมัย ผ่านไปไม่นานตกรุ่น แบตเสื่อม จอพัง กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีก็ไม่พ้นความเสื่อม 5. เสื้อผ้า ตอนซื้อใหม่สวยงาม ใส่ไปเรื่อยๆ สีซีด ขาด หลวม ต้องทิ้งหรือเปลี่ยน สิ่งใดใช้บ่อย ย่อมสึกหรอ 6. อาหาร สดใหม่ตอนแรก ตอนทิ้งไว้นาน เน่าเสีย กินไม่ได้ ทุกสิ่งย่อมมีอายุจำกัด 7. ต้นไม้ แตกหน่อ เจริญงอกงาม แก่ชรา เหี่ยวแห้ง ตาย แม้สิ่งที่ดูเขียวขจีก็ไม่ยืนยง 8. ความสัมพันธ์ของผู้คน ตอนแรกอาจแน่นแฟ้น กาลเวลาผ่านไป ความคิดเปลี่ยน ความห่างเกิดขึ้น บางครั้งก็จบสิ้น ความรักและมิตรภาพก็ไม่เที่ยง 9. อำนาจและตำแหน่ง วันนี้ได้มา วันหน้าอาจหมดวาระถูกเปลี่ยนแปลง สุดท้ายไม่มีสิ่งใดติดตัวไป ลาภยศสรรเสริญเป็นของชั่วคราว 10. โลกทั้งใบ มีการก่อเกิดของจักรวาล เจริญรุ่งเรือง สุดท้ายย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แม้โลกทั้งโลกก็ไม่ถาวร สรุป ทุกสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง ทนอยู่ไม่ได้ อนัตตา ไม่ใช่ของเรา การรู้ความจริงนี้ทำให้เราลดความยึดมั่นถือมั่น และใช้ชีวิตอย่างมีสติ